สวัสดีชาว Blader ทุกคน วันอาทิตย์นี้มาแข่งกันได้ที่เซียร์รังสิตนะครับโซนการ์ดเกมเวลาบ่ายสามโมงมาเล่นกันนะครับ
Ready set ครับ three two one go ลงไปแล้วนะ โอเค two one go อืม อืมโอเค Ready set ครับ three two one go ไอ้เหี้ย ครับ three two one go ลงไปแล้วนะครับ โอ้ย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 เขายังกลับมา มันยังไม่จบ แฮมเบอร์เกอร์ไงพี่ นั่นน่ะ โอเค speed finish คือ ลงไปแล้ว เบิร์ดครับ reset three two one go ลงไปแล้ว โอ้ย โอ้ย Extreme finish two one go อย่าเพิ่งนะ โอเคสาม two one go ถ้าเกิดเมื่อกี้ไม่รู้ลายน่าจะมีสิทธิ์อยู่นะ แต่แรงเคาน์เตอร์ก็ไม่ใช่ย่อย จบเกม Extreme Finish.